คุณผู้ชมฮะดูเรื่องนี้กันหน่อยจากสถานการณ์ปัญหาปุ๋ยเคมีราคาแพงและขาดแคลนนะส่งผลต่อต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเพิ่มขึ้นอันนี้เรื่องจริงนะ
ใช่
กรมพัฒนาที่ดินจึงได้ส่งเสริมและพัฒนาการผลิตปุ๋ยอินทรีย์โดยมีสถานีพัฒนาที่ดินตรังเนี่ยเป็นต้นแบบที่ประสบความสำเร็จไปติดตามเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาดูข่าวกันนะฮะ
กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยนายศรีศักดิ์ธานีผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 12 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารติดตามผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรกรมพัฒนาที่ดินพร้อมแลกเปลี่ยนข้อมูลกับกลุ่มเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตราพยูนในจังหวัดตรังและเกษตรกรอีกทั้งได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ซื้อขายปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงตราพยูนสูตรกรมพัฒนาที่ดินระหว่างวิสาหกิจชุมชนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตราพยูนและการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังอีกด้วยค่ะโดยที่ผ่านมากรมพัฒนาที่ดินกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินได้ศึกษาวิจัยและพัฒนาจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินเพื่อนำไปใช้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงและถ่ายทอดความรู้สู่หมอดินอาสาและเกษตรกรเครือข่ายผ่านทางสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดทั่วประเทศและจังหวัดตรังถือเป็นพื้นที่ต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จนเป็นที่ยอมรับของเกษตรกรอย่างกว้างขวางซึ่งในอนาคตกรมพัฒนาที่ดินจะเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรกรมพัฒนาที่ดินให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นเพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตสร้างงานสร้างอาชีพที่มั่นคงและเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินเพื่อความยั่งยืนต่อภาคการเกษตรต่อไปค่ะ
โดยเดิมทีอยู่แล้วว่าเราได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรมีการปรับปรุงดิน โดยใช้เทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งทางกรมพัฒนาที่ดินมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับนวัตกรรมที่ช่วยในการทำปุ๋ยอินทรีย์ ความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากนวัตกรรมที่นำมาถ่ายทอดให้กับเครือข่าย เน้นวัสดุในท้องถิ่นโดยเฉพาะมูลไก่นำมาผลิตเป็นปุ๋ยคุณภาพสูง ผ่านกระบวนการควบคุมของกรมพัฒนาที่ดิน การใช้ปุ๋ยคุณภาพสูง ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์มีความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยนอกจากจะช่วยปรับโครงสร้างของดินเติมอาหารในส่วนที่ขาด แล้วก็ยังสามารถที่จะมีจุลินทรีย์ต่างๆ ที่อยู่ในสารเร่งของเรานะครับในพด.1เนี่ยเป็นการเติมสิ่งมีชีวิตลงสู่ดิน การฟื้นฟูของดินเนี่ยก็จะดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นช่องหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้ทำให้ต้นทุนของเขาสามารถลดลงได้